ปี้หนานเกิบนำเสนอเมนูขุมทรัพย์ใต้ดิน โอ้ย เมนูนี้เลยครับ นี่ จี้กุ่งทอด สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานนะครับ ปะกับปี้หนานเกิมแหมแล้วนะครับ ของกินลำอยู่ตี้คนมักนะครับ ใผมักอันใดกินอันนั้นนะครับ วันนี้ปี้หนานเกิมนำเสนอเมนูขุมทรัพย์ใต้ดิน โอ้โห นะครับ ขุมทรัพย์ใต้ดินเป็นอย่างใดครับ ถ้าไปเมื่อวันนี่ต้องขุดเอา หรือเอาน้ำหล่อเอาครับ แต่ถ้าไปเมื่อคืนนี่เอาเสียมเหีย เอาแบตเหีย ตั้งปากฮูมันครับ กินง่าย กินบอมนะครับ แต่ตี้สำคัญก็คือหายากอะละอยู่นะครับ จากสมัยแต่ก่อนนี่นะครับ โอ้ ไปตังใดก็มีเหียหมดนะครับ บ่าเดี่ยวนี้ต้องซื้อกินเอาครับ แต่วันนี้ปี้หนานเกิมจัดมาคนเดียวครับ ไปแอ่วสวนเหียพักตอน โอ้ สบายนะครับ จัดมาสักร้อยป๋ายน้อยๆเนี่ยนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเมนู จี้กุ่งเต้นโยะเต้นยง <laughs> นะครับ โอ้ย เมนูนี้เลยครับ นี่ จี้กุ่งทอดนะครับ วันนี้เฮาจะเอาจี้กุ่งมาทอด แต่แบบทอดสไตล์เมืองๆครับ เฮาจะบ่ใส่จุ๊บแป้งโกกงโกกิ ท่านผู้ชมบ่ต้องสงสัยว่า เอ๊ะ มันยังดิ้นหยาบหยาบๆอยู่นะ ปี้หนานเกิม แม่นครับ อันนี้ไส้แล้วนะครับ แต่มันก็ยังดิ้นอยู่นะครับ เพราะว่ามันยังบ่ต๋ายเตื้อนะครับ แมงจี้กุ่งนี่หัวใจ๋มันอยู่ตี้หน้าอกครับ ส่วนไส้มันต๊องมันนี่มันบ่เป๋นหยังครับ ถ้าเฮาฉีก เฮาเอาไส้เอาขี้มันออก มันก็ยังบ่ใค่ต๋ายเตื้อนะครับ อ่า มาดูครับว่าจี้กุ่งวันนี้ร้อยตั๋วครับ ไปขุดเอาคนเดียวครับ ถ้าถามขายต๋ามบ้านเฮาเนาะ ราคาขายก็ตกอยู่ตี้ตั๋วประมาณสองบาทเกิ่ง สามบาทนะครับ ต่อตั๋วก็เนาะเนาะ เมนูนี่ก็ประมาณสามร้อยบาทแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ใผสนใจมา มาดูกันครับว่าวันนี้ปี้หนานเกิมจะนำเสนอการทอดจี้กุ่งแบบเมืองๆครับ ทอดใส่เกลือใส่ซีอิ๊วเหียก็เอาละนะครับ แต่เฮาจะทอดจะคั่วอย่างใดหื้อมันกรอบครับ แล้วก็กิ๋นลำนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีก๋านไส้นะครับ แมงจี้กุ่งว่าจะเปิ้นไส้กั๋นอย่างใดนะครับ นี่ เอาตั๋วนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นก่อครับ อ่า นะครับ จี้กุ่งเนี่ยนะครับ เฮาจะไส้อยู่ทั้งหมดสองตี้นะครับ ตี้แรกก็คือเฮาจะเด็ดก้นมันนะครับ อืม เห็นก่อครับท่านผู้ชม เฮาเด็ดก้นมันออกครับ ดึงขี้มันออกเสร็จเรียบร้อยครับ ดึงปีกมันครับ นี่ ปีกมันนี่นะครับท่านผู้ชม ปีกมันก็เด็ดออกขว้างไม่เหียนะครับ แล้วแหมกำก็คือ มาแกะตะตีสันคอตั้งหลังมันนี่นะครับ หัวคอมันนี่นะครับ หัวคอมันตั้งนี้ แล้วก็ดึงขี้มันออกครับ ดึงเส้นหลังมันออกนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ พร้อมสำหรับการที่จะเอาไปทอดแล้วนะครับ นี่คือวิธีนะครับ ก็ล้างให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เนี่ยครับประมาณหนึ่งร้อยกว่าตัวนะครับ นี่ไปขุดเอาคนเดียวนะครับ ไปสวนนะครับ เพราะว่าตอนนี้สวนเขาเป็นสวนปลอดสารพิษแล้วครับ อืม จี้กุ่งเลยหนักหน่อยนะครับ ไปภาคตอนเดียวครับ ขุดได้มาประมาณร้อยกว่าตัวครับ วันนี้ก็เลยจะมาจัดนำเสนอให้เปื้อนๆนะครับ เราจะมาคั่วมาทอดแบบเมืองๆครับ บ่ใส่ บ่ใส่แป้งนะครับ เราจะใส่ส่วนผสมเรื่องเกลือเหียมานะครับ แล้วก็คั่วคั่วคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทอดใบมะกรูดนะครับ กรอบๆนะครับ กินตัวไปนะครับ ใบมะกรูดกับจะไคร้เนี่ยเนาะ เราจะมาทอดทอดแล้วก็กรอบๆกินกับจี้กุ่งทอดของเฮาครับ อ่า ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาไปทอดจี้กุ่งกันเลย อ่าครับ มาถึงเวลาเราจะมาคั่วจี้กุ่งกันแล้วครับ อย่างแรกก็ใส่น้ำมันลงไปเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าจี้กุ่งมันหลายหลายนะครับ อืม ขุดจดเป็นมือเป็นแก้วหมดนะครับ เดี๋ยวเราคั่วให้อันหอมขาวมันสุกเหลืองสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาจี้กุ่งเข้าใส่นะครับ เอาละเหลืองแล้วดู เหลืองแล้วมันจะไหม้ครับ นี่ท่านผู้ชมจี้กุ่งนะ อืม ใส่ลงไปเลย โอ้โอ้ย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 อืมนี่ครับท่านผู้ชม เราจะใช้เวลาคั่วประมาณพุ้นสิบนาทีสิบห้านาทีพุ้นนะครับ กว่ามันจะสุกกรอบนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงกันแล้วครับ คือเกลือครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ คนครับ หายใจเดี๋ยวมันจะค้อนนะครับ อ่าใส่เกลือครับ ใส่เกลือ เกลือนี่มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตึงเค็มตึงหวาน ถึงข้าวหลำครับ อ่า นี่ครับ คั่วแบบเมืองๆครับ ใส่กระเกลืออย่างเดียวครับ ดีนะครับ ไม่ได้ใส่เกลือเม็ดนะครับ ยังแฟนหน่อยจะได้ใส่เกลืออนามัยครับ มีไอโอดีน เดี๋ยวเราจะกลนคั่วไปเรื่อยๆครับ โอ้โอ้ ลอยไปครับ เสียมปบ้างมั้งนะครับ คุดนี่นะ ด้ามเสียมปะหรูเรื่องมากๆนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะคั่วไปสักกำก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามันใกล้จะสุกแล้วจะมาเปิดเดี๋ยวจะมาให้ท่านผู้ชมดูแหมกำว่าสีสันมันเป็นยังไงนะครับ กับการคั่วนะครับ อ่าเอาละครับ นี่คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม มันก็จะกรอบๆหน่อยๆนี่ครับได้ยินเสียงแล้วครับ นี่ เอาละเดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วมาลองชิมกันครับ ว่ารสชาติเป็นจุดไดโฟงแล้วก็กรอบ กอนะครับ จะให้เอากรอบอย่างชุบแป้งทอดนี่ก็เป็นไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชม แต่อันนี้เขาเป็นเมนูคั่วจี้กุ่งเพื่อสุขภาพเด้อ เขาใส่แป้งครับอ่ะปิดไฟปิดไฟ อ่านี่ครับท่านผู้ชมเห็นนะอ่าเราจะชิมกันเลยครับ อืม อืม มีความเค็มหน่อยๆครับ มีความหวาน ความมันเอาละครับ เดี๋ยวตักใส่หม้อครับ เดี๋ยวตักใส่หม้ออ่ะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทอด อ่า ใบบักคูดครับจะไข่ครับ เพื่อเอาโรยหน้ากินตัวกัน
เออพื้นฝากอ่ะ
เอาเร็ว
ฝามันตึ๊ดกับเตงขึ้นมาเหรอ
ตะกี้ถือว่าเป็นการจี้ประทบนะครับ อ่าทอดใบมะกรูดมะกรูดนะครับ เอาไว้กินตัวบ่ได้ครับ
พอก็นี่อ่ะ ใบนี่มันเป็นหุ่น
อืมสีเหลืองสวยเลยครับ โอ้ทอดใบมะกรูดหรือเป็นวิ่งโอลิมปิกกันนะครับ อ่า ต่อไปฮะจะมาทอดจะไข่ครับ
ใช่ช่วงนี้ ได้ยังไม่ได้เกิด
อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวรอจะไข่สุกกันนะครับ อ่าครับสุกแล้วครับสำหรับ เชี่ยไข่ทอดนะครับ อืมเอาไว้กินตัวไปได้ครับ แต่แต่ได้วัตถุประสงค์หลักก็คือจิกุงนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอ่า นะครับอ่าเอาละครับ เดี๋ยวเราเอาไป เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในถ้วยของจิกุงครับแป๊วแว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 ว จากตะกี้เต็มถ้วยนี่นะครับ เนาะเอามาเฮออันอุ้ยกินนะครับเรียบร้อยละ อุ้ยจัดให้ไปเกิงถ้วยบ่ได้อุ้ยบอกนะครับเหลือไม่เยอะครับ ก็บ่เป็นอย่างครับเดี๋ยวเขาก็จะกินเต้าที่มันเหลืออยู่นะครับอาจจะกินบัดเสี่ยงละนะครับเพราะว่าวันนี้เรามีสองเมนูนะครับ ก็มีเมนูนี่แหละจี้กุ่งทอดนะครับนะครับจี้กุ่งทอด ใส่ใบ คูดครับจะไข่ทอดตัวนะครับตอนนี้มันแบบได้สวยเหมือนรูปแล้วครับอืมทำมาลองชิมกันเลยครับนี่ ผีหัวขาด หวานเค็มมันครับแล้วก็กรอบ กากบ่ค่อยมีเยอะนะครับมันบ่เหมือนกับ จี้หีดตัวน้อยๆมันจะกากนักหน่อยนะครับอันนี้กากบ่พอมีเยอะแต่มัน มันเป็นกากแข็งเนาะถ้าเรากินก็ต้องเคี่ยวเยอะๆหน่อย เอากับหน้าประตูไหมนะจ้ะ มีร้อยตัวก็เสี่ยงร้อยตัวครับ หัวมันครับ นี่ใบประคูที่ทอดไว้ครับ อืม อร่อยเข้ากันเข้ากัน เข้าเหมาละ กินได้ดีกว่า ลงทุนไปคุดนะครับเกิงตอนร้อยกว่าตัว คุดที่สวนนะครับทอดสวนลำไยเฮาไปได้ใส่ยาพ่นยาสักอย่างละ แมงนักนะครับ ปีนี้แมงมันก็ออกเนาะเหมือนที่เคยโพสไปนะครับ ต้องไปจองแต่เที่ยงครับตามนักแมงมันออกห้าโมงหกโมงครับแต่เที่ยงนี่ครับต้องไปรอละทั้งท่านที่อยู่ในสวนตัวเก่านะครับ บ้านเฮาห้องจี้กุงเนาะ ภาคกลางห้องอย่างก็จิ้งหรีดหรือจี้โกงนี่เนาะ อีสานกับห้องจี้กุงจี้โกงเหมือนกันนะครับ คือมันตัวใหญ่กว่าจิ้งหรีด แล้วมันมีตีกลิ่นเยอะกว่าครับ แต่ตอนนี้ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงจี้กุงฮ้องเหมือนกันนะครับ ฮ้องหาเสียมกับหม้อแบตครับ รสชาติ ก็มีความเค็ม นะครับ ความมัน กินได้เรื่อยๆ ผมว่าที่อี้อร่อยกว่าที่เราเอาชุบแป้งทอดครับ กรอบตัวเขาฮ้องวิธีคั่ว <coughs> ไข่คุดขายเนี่ยไข่คุดขายสมัยประเดี๋ยวนี้ก็พอจะหู้ราคาเนาะ เริ่มสตาร์ทตั้งแต่ตัวสองบาทเกิงสามบาทสามบาทเกิงนะครับ ราคาแพงหรือเป็นเลี่ยงได้ตัวนะครับเนาะมันเลี่ยงได้ตัวแต่มันบ่ค่อยเหมือนธรรมชาติ <coughs> ธรรมชาติเนี่ยมันจะมีความมันครับ ส่วนตัวเลี่ยงเนี่ย ถ้าเปิ่นใส่เปิ่นเลี่ยงอันใดมันจะซาบกินอันนั้นน่ะเนาะมันเหมือนจี้หีดนะครับ เป็นมาเรื่องธรรมชาติครับมันจะซาบขี้หมาหน่อยๆ ใช่แล้วครับจี้กุงนี่มันกินผักกินไม้นะครับ <laughs> มันจะกินขี้หมานะ จี้กุงนี่สามารถไปทำเมนูอย่างได้ผ่องนะ ตำน้ำพริกเนาะ ตำน้ำพริกก็ได้ครับมันอร่อย เอามาทอดกับข้าวที่ อร่อย เอาละครับเดี๋ยวจะเหลือไว้ให้แม่บ้านสักน้อยหนึ่งนะครับเพราะว่า เหลือแบ่งกันกินกับคนน้อยนะครับตัวสุดท้ายละ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมของเพื่อนๆนะครับอย่าลืม <coughs> กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันตัวนะครับในรายการอยู่ดีกินหวานช่องเฮือนมงคล Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนอะนะครับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนักๆนะครับและที่สำคัญนะครับอยู่ดีกินหวานกันกูคนนะครับเนอะลาไปก่อนครับเจอกันใน อี พี ต่อไป เดี๋ยวมาเจอกันนะครับเนอะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ จี้กุ่งทอด